ทุกวันนี้ Paradox นี่กี่ปีแล้วครับ
เอ่อ ยี่สิบเก้า ปีครับ
อัลบั้มแรกผลตอบรับของ Paradox เนี่ย
เงียบสนิทครับ
เด็กรุ่นใหม่ๆก็มีถามไหมใครคือ Paradox
เวลามาดูเขาก็จะบอกว่าเนี่ยแม่หนูฝากมาดู บางทีเขาก็โกรธเลยนะ
เออ
เขาก็จะแบบทำไมทำกับพี่แบบนี้อะไร
เออ
สวัสดีฮะ สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับสองครับเชิญด้านนี้เลยครับ
สวัสดีฮะ
เอาละเจอ
ทำไมเขาทายถูกด้วย
นั่นน่ะสิ
มันด็อกด็อกดอกดอกอะไรกันไม่ใช่เหรอ ทำไมเขาทายถูกด้วยอ่ะ
ค่ะปกติก็จะพูดกันไปเรื่อยอยู่แล้วว่า
เออ
PARADOX นู่นนี่นั่นก็
อ๋อฮะ
ใช่
เอาแต่จริงๆโทษนะครับภาพแรกขึ้นมาเห็นเลขสองนี่นึกถึงสอง
เนียนมาก
Paradox กันเลยนะ
ใช่ไหมมันต้องเป็นชื่อใช่ไหมฮะโอ้ยคนชื่อสองมีไม่เยอะใช่
เออ
ไม่
ป่ะ
ไม่เยอ
เออมีไม่เย
เยอะใช่ค่ะ
ะ
อะเอาจริงๆ
ใช่ป่ะฮะ
ใช่
เอาละมารู้จักสอง
เออ
Paradox ดีกว่า
ครับผม
จุดเริ่มต้นของคุณสอง Paradox ชอบเล่นดนตรี
ชอบเล่นดนตรีจริงๆเรียนศิลปะ แต่ว่าไปเจอพี่ต้าคือเรียนด้วยกันเป็นคู่หูเลย
อ่า
แล้วก็เออมีวงรุ่นพี่คือ Modern Dog พี่ป๊อต Modern Dog อยู่อยู่คณะเดียวกัน
อ่าพี่ป๊อตมา ครับ
ก็เลยแบบเอ้ยเราลองทำเพลงทำวงบ้างอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยเลยเถิดมาก็เลยลืมวาดรูปไปเลย
อ๋อเรื่องที่เรียนมาไม่ได้ทำเลย
ไม่ทำเลยคือเรียนศิลปะนะฮะเรียนแบบจริงจังมากเลยเป็นเรียนเป็นเอ่อคุณครูครูศิลปะ
ครับ
แต่ว่าตอนหลังก็ไม่ได้วาดรูปเลย
เออมาทางสายดนตรีเลย
ก็เลยเถิดเล่นดนตรีไปมายี่
ตอนแรกเริ่มต้นจุดเริ่มต้นคือสองคน
สองคนใช่ฮะแล้วก็รวบรวมเพื่อนๆมานะฮะ
อ่าแล้ว แรกๆคุณสองเล่น
อืม เล่นตอนตอนแรกผมเป็นนักร้อง
อ่า
อ่าให้ให้คิดถึงวง Peacemaker
อ่า
อ่าผมเป็นบอย Peacemaker อ่าพี่ต้าเขาก็เล่นกีตาร์ไปเป็นแบบ
เออ
folk song
เป็นคู่เป็นดูโอกันเนอะ
เป็นดูโอกันอะไรเงี้ยหลังๆก็พอร้องไปคนก็เริ่มแบบไม่ชอบเสียงร้องผมอะไรเงี้ยก็เลยเปลี่ยนให้พี่ต้าร้อง
อ่า อ่า
ก็เลยเจริญรุ่งเรืองจนถึงวันนี้
เออไม่วางให้แบบถูกตำแหน่งไงเออถูกไหม
ครับผมตอนแรกระวังผิดตำแหน่ง
เออ <laughs> เอาแล้วแล้วแล้วตอนแรกเห็นว่าเล่นกีตาร์ก่อนไหม
เออไม่เลยฮะตอนแรกผมแบบไม่เล่นดนตรีเลยไม่เล่นดนตรีเลย
ไม่เล่นดนตรีเลย เออ
มาเจอพี่ต้านี่แหละถึงได้เริ่มเริ่มจริงจังนะมามาเล่นตอนมหาลัยเนี่ยแหละ
อ่ามาเริ่มจริงจัง เออแล้วแล้วเล่นในตำแหน่งของเบส
นะฮะ เล่นเบสอย่างเดียวเลย
อ่าชอบไหมเล่นเบส
ฮะ เออก็สนุกดีฮะเบสมันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเหมือนถ้าทีมฟุตบอลจะเป็นกองหลัง
อ่า
เพราะมือกลองก็เหมือนโกใช่ไหมฮะพี่ต้านักร้องเป็นศูนย์หน้าอะไรเงี้ยเราก็เหมือนกองหลังที่แบบคอยเชื่อมเพื่อนๆไว้มือเบสมันจะเป็นคนที่เอ่อเชื่อมจังหวะกับเชื่อมเมโลดี้ไว้อะไรเงี้ย
อ่า อ่านั่นคือหน้าที่ของมือเบสที่ดีเลย
ครับ
ตอนเริ่มต้น Paradox เลยชื่อที่มาที่ไปของ
อืม
Paradox คืออะไร
จริงๆอ่ะองค์แรกอ่ะที่ทำกับพี่ต้าคือชื่อว่าหอยจ้อฮะ
นะ
หอยจ้อ
น่ารัก
ใช่แล้วก็
ทำไมเดี๋ยวมันชอบกินหรืออะไร
คือพี่ต้าเป็นคนสัตหีบแล้วมันจะมีหนองมนอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยเราก็พี่เอ๊ะเราหาชื่อวงที่แบบทีเดียวจำได้เลย
อ๋อ อ๋อหนองมนเออ ถ้าผ่านหนองมนปุ๊บ
นี่แหละอันนี้ได้ได้เลยใช่แล้วพอเวลาทุกคนเรียกก็จะเรียกแบบพี่ต้าหอยจ้อพี่สองหอย
หอยจ้อแน่นอน
น่ารัก
จ้ออะไรเงี้ย
เออ
เออเราคิดว่าเอ๊ะทีเดียวจำได้เลยแต่ว่าเหมือนพี่ๆเขาบอกมันเหมือนวงแบบ
อ่า
เล่นๆน่ะ
เออเออ
ไม่จริงจังอะไรเงี้ยฮะก็เลยเปลี่ยน
อืม เลยมาชื่อ Paradox
เป็น Paradox อะไรเงี้ย
โอ้โหเป็นยังไงบ้างการทำงานของ Paradox ช่วงแรกๆ
เออผมว่าเหมือนทุกวงฮะมันก็ต้องแบบต่อสู้อะส่ง demo อะไรเงี้ยประกงประกวดอะไรว่าไปฮะแต่ว่าเราก็ตั้งใจทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราคิดว่าเอ๊ะเราทำเพลงตัวเองแล้วเราก็เดินไปข้างหน้า
ทุกวันนี้ Paradox นี่กี่ปีแล้วครับ
เออยี่สิบเก้าปีฮะ
ยี่สิบเก้าปี
อันนี้ไม่ได้นับตั้งแต่ตั้งวงนะฮะนับนับอัลบั้มชุดแรกนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่
อ่าอ่า อ่า เออ <laughs> เอาเฉพาะแค่มีอัลบั้ม
เอาเฉพาะที่อัลบั้มแรกวางแผงปุ๊บแล้วก็นับมาอะไรเงี้ยฮะปีปีที่ยี่สิบเก้าแล้วฮะ
มีผลงาน อัลบั้มแรกผลตอบรับของ Paradox เป็นไง
เงียบสนิทฮะเงียบสนิทฮะ
เงียบเลย
เงียบสนิทเลยคือช่วงนั้นมันเป็นแบบยุค alternative ด้วยวงดนตรีมีแบบเป็นร้อยเป็นพันเลยอะไรเงี้ยฮะแต่ว่ามันก็เป็นโอกาสที่แบบเราได้ออกผลงานเนาะแต่ว่ามันก็จะเรื่อยๆเรื่อยๆผมวงผมว่าช้าหน่อยแต่ค่อยๆเดินขึ้นไปเรื่อยๆ
เยอะมาก อัลบั้มที่ทำให้เป็นที่รู้จักเลยคืออัลบั้มที่
ผมว่าชุดที่สองที่เข้าแกรมมี่แล้วนะฮะก็ชุดชุดแรกยังเป็นค่ายอินดี้อยู่
อ่า
ชุดชุดที่สองเป็นแกรมมี่แล้วชุดเอ่ออัลบั้ม Summer เพราะมันมีเพลงฤดูร้อน
อ่
อ่า
เนี่ยแหละฮะแล้วก็เลยเริ่มสตาร์ทจริงจังแล้ว
า
คิดว่าจุดจำของวง
อืม
Paradox คืออะไร
เออ ฤดูร้อนแล้วกัน <laughs> พอจะบอกว่าตัวเองแต่งหญิงเดี๋ยวก็น่ากลัวเกินไป
อืม เออแต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าทั้งเพลง
แต่ก็มีส่วนน
ทั้ง
อืม
ะ
การแต่งตัว
ฮะ
เป็นจุดจำเลย
ผมว่ามันรวมๆกันคือเพลงเราก็เน้นไปฮะตั้งใจทำไปแต่ว่าโชว์เราก็ทำให้มันสนุกด้วยอะไรเงี้ย
เออเรียกว่าสนุกกับการแต่งตัวไปด้วยไหม
อืม ใช่ฮะจริงๆแล้วคือผมไม่อยากให้โชว์มันเงียบไงเพราะว่าแต่ละคนก็จะแบบนิ่งๆกันผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะการแต่งตัวหรือโชว์หรือที่มันมีของเล่นเนี่ยมันทำให้โชว์มันสนุกขึ้นด้วย
อ่า ใคร ใครนำก่อนเลยการแต่งตัว
น่าจะเป็นอันนี้แหละฮะ
สองนี่แหละ เออแล้วคนอื่นก็ตามตามตากันมาใส่เออ
คนอื่นก็ตามไปแล้วก็จะมีแบบแดนซงแดนเซอร์มา
เออเรียกว่า
ฮะ
วันนี้ภาพจำของ Paradox สำหรับผมนะโอ้โหคือการแต่งตัวยืนกันนี่แบบเป็นศิลปินที่
ฮะ
ใช่ค่ะ
แบบ
บางทีไปเล่นตามแบบผับงานจ้างฮะเจ้าภาพก็จะโมโหมาก
ว่า
ว่าทำไมผมไม่แต่งหญิง
อ๋อเขาคาดหวังอย่างนั้น
เขาคาดหวังจะดูอะไรเงี้ยบางทีเขาก็โกรธเลยนะเขาก็จะแบบทำไมทำกับพี่แบบนี้อะไรเงี้ย
เออ เออทำไมไม่แต่งเนี่ยวะ
ผมบอกทำอะไรครับผมไปทำอะไรครับอะไรเงี้ย
เออกลายเป็นว่าตอนนี้ไปทุกคอนเสิร์ตทุกคนคาดหวังให้สองแต่งตัวแบบนั้น
เออ ก็เลยต้องแต่งหญิงจริงไม่ได้ชอบแต่งเลย
เออ
แต่งอยู่บ้านนอนเฉยๆไม่ได้ชอบแต่งตัว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นฮะ
เออ เอาล่ะผ่านเรียกว่าผ่านผ่านยุคสมัยของวงการดนตรีไทยมาค่อนข้างเยอะเห็นการเปลี่ยนแปลงไหม
เออจริงๆมันก็ผมว่ามันสนุกดีก็คือตอนที่ยุคที่เราเล่นมันก็จะเป็นแบบกลองเบสกีตาร์แล้วก็ออกไปเล่นแต่ตอนนี้มันมีอินเทอร์เน็ตมันมีความไวอะไรเงี้ยทุกคนก็ฟังเพลงเยอะทำเพลงอะไรเงี้ยเพลงมันก็จะหลากหลายขึ้นอะไรเงี้ยแต่ผมว่าสนุกทุกช่วงเลยบางทีวงที่เราเล่น ตั้งแต่ยุคนู้นน่ะเขาก็หยุดกันไปแล้วแต่ตอนนี้พอมันมีแบบ
อืม
Facebook อินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยทุกคนกลับมาทำอะไรเงี้ยมันก็กลับมาคึกคักกัน
อ่า นี่แหละพอกลับมาอีกครั้งหนึ่งเด็กรุ่นใหม่ๆก็มีถามไหมใครคือ
ฮะ
Paradox อ่ะ
เออเขามีแต่เวลามาดูเขาก็จะบอกว่าเนี่ยแม่หนูฝากมาดูแม่
<laughs> แม่แม่ฝากมามาเชียร์นะเออ
แม่ชอบ จนลูกเขาโตแล้วอะไรเงี้ยจนแฟนคลับเนี่ยลูกโตแล้วมาดูอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่า
เออ เออเรียกว่าโตมาด้วยกัน
แต่ก็ดีเพราะว่าเพิ่งมีคอนเสิร์ตใหญ่ไปฮะ
อ่า
เขาก็พาลูกมาเลยคือไม่ได้อุ้มนะฮะคือลูกโตแล้ว
ลูกมาได้เองแล้วด้วยพาแม่มาดูดีกว่า <laughs> เออเอาล่ะแล้วปัจจุบันตอนนี้
ลูก พามาดูทั้งครอบครัวเลย
Paradox มีโปรเจกต์ทำอะไรอยู่บ้างไหม
เออเพิ่งมีคอนเสิร์ตใหญ่ไปฮะครบรอบเอ่อจะจัดทุกสิบปีอะไรเงี้ยมันก็จะครบรอบใกล้ๆสามสิบปีแล้วก็เพิ่งมีอัลบั้มใหม่ฮะชุดที่แปด
ชื่อชุดว่า
ชื่อชุดว่าเอ่อ Eternity Infinity
อืม
เหมือนแบบให้มันไปแบบไกลไม่สิ้นสุด
เรียกว่าอยู่กันยาวๆไปเลย
อยู่แบบอมตะอะไรเงี้ยครับเป็นอมตะไปเลยฮะก็เพิ่งทำเอ่อชุดที่แปด
เออ ชุดที่แปดแล้ว
ถือว่าขี้เกียจนะฮะเพราะว่ามันยี่สิบเก้าปีเพิ่งออกแปดชุด
เออปกติเขาต้องแบบทีๆหน่อย
สองปีชุดสองปีชุดอะไรเงี้ยนี่คือแบบวงเริ่มขี้เกียจ
เออ เออเรียกว่าพิถีพิถัน
พิถีพิถันก็ได้
เออค่อยๆค่อยๆเออ
เหมือนให้กำลังใจเหมือนให้กำลังใจกัน
ให้กำลังใจแล้วคิดว่าจะต้องมีอีกหลายๆชุดตามมา
ก็เริ่มมีโปรเจกต์ใหม่ฮะเดี๋ยวปีหน้าน่าจะมีแบบอะไรพิเศษพิเศษอยู่ฮะแต่ตอนนี้ก็ตัดซิงเกิลกันอยู่ฮะแล้วก็ทัวร์คอนเสิร์ตยาวๆไป
อ่า อ่าท่านท่านผู้ชมดูอยู่อยากจะติดตามสอง Paradox ติดตามได้ทาง
ได้เลยเอ่อ Facebook ก็ได้ฮะ Paradox Thailand ก็ได้หรือว่า Instagram เอ่อ Paradox Thailand ก็ได้นะฮะหรือเอ่อ Instagram สอง ดอกก็ได้